ขออนุญาตแอบถามโจโจ้ก่อน เพราะว่าเมื่อกี้มันต่อเนื่องมาจากทั้งสองคนที่บอกว่ามันเป็นซีนถึงเนื้อถึงตัวกันอะไรอย่างเงี้ย การจะให้ซีนเหล่านี้มันผ่านหรือไม่ผ่านนะโจโจ้เอาเกณฑ์อะไรมาวัด หรือว่าเราเกียร์ mood ไปทางไหนสำหรับเรื่องนี้
คือจริง ๆ ด้วยความที่เรื่องนี้เนี่ย เรารู้สึกว่าด้วยด้วย mood and tone ของมันอ่ะมันมันค่อนข้างจะเป็นการพัฒนาการไปอีกขั้นหนึ่งจากอย่างที่น้องสองคนมาจากปลาบนฟ้านะอันนั้นก็จะแบบ puppy love ใสๆแต่เรื่องนี้มันดราม่าเข้มข้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยต้องต้องให้เห็นความรักของสองคนนี้มันคือความรักแบบแบบเสียสละกันเพื่อชีวิตอ่ะ
กุ๊กกิ๊ก น่ารักอืม อืม
เพราะฉะนั้นมันมันเลยข้ามผ่านกุ๊กกิ๊กละไอการถึงเนื้อถึงตัวหรือว่าฉาก
อืม
love scene ของมันเนี่ยมันก็เลยต้องแบบ นุ่มนวลเข้าใจสัมผัสกันให้เห็นว่าไอ้สองคนนี้มันแบบขาดกันไม่ได้จริงๆอ่ะเออแล้วอย่างหนึ่งที่ที่ที่สองคนนี้มันมีให้คือหนึ่งคือความไว้ใจเรา
อืม อืม
และเราก็ไว้ใจเขาทั้งสองคนด้วยนะคือ ไม่ว่าจะทำอะไรต้องต้องให้น้องมันสะดวกใจก่อนเออ
อืม
แล้วพวกฉาก love scene เนี่ยพวกเองก็เล่นผ่านกันแบบ มันเร็วอ่ะ
อืม
เออเพราะแบบเหมือนมันเข้าใจตัวละครไปถึงจุดที่พอมันมันมันเข้าใจความรู้สึกของตัวละครในความที่จะต้องการของมันแล้วอ่ะเออเรานั่งอยู่หน้าจอเรายังแบบ
อืม อ่าอ่า
จุดนึงแบบหยุดหยุดหยุด
มันความหมายมันถึงแล้วมันสื่อสารมาถึงแล้ว
เออมันถึงแล้วมันถึงแล้วใช่ใช่ใช่แล้วก็
บอกหยุดแต่พุ่งกลับไม่สั่งคัดนะ
หยุดบอกแล้วว่าให้หยุดพวกเองไม่หยุดเอง
เพื่อเอาไปตัดใช้ได้เออ
อ่าเออ
เพื่อเอาไปตัดใช้ได้
แล้วก็แล้วก็เรารู้สึกว่าน้องเองมันก็ช่วยในการดีไซน์
อืม
ในอะไรหลาย ๆ อย่างอะไรเงี้ยงุนงิดอยู่เรื่องเดียวก็คือผมปอน บังตลอดเวลาคือแบบอยากจะเอากรรไกรไปตัดผมมันมากอ่ะเออ
เป็น character
เป็น character มากเพราะเขาคิดว่าทรงนี้เขาหล่อที่สุดแล้ว
มันเป็น character เอาแล้วหรอต้อง
ซึ่งหล่อเนี่ยเนี่ยตัดได้แล้วนะ ผมยาวมากเลยนะตัดได้แล้ว
ผมยาวมัดใจได้ยังฮะ
เออ ดีว่ะ ดีว่ะ สุดๆ